สรุปหนังสือเรียนรู้การเฝ้าดูตัวเอง เขียนโดย Red Hawk มนุษย์ทุกคนล้วนอยากรู้จักตัวเอง แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่เรารู้จักมักเป็นเพียงภาพสะท้อนที่ถูกสร้างจากความคิด ความเชื่อ หนังสือเรียนรู้การเฝ้าดูตัวเอง ผู้เขียนเสนอว่า หนทางที่จะเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การคิดวิเคราะห์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่คือการฝึกเฝ้าดูตัวเองอย่างเป็นกลาง เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจ โดยไม่ตัดสิน ไม่พยายามแก้ไข แต่รับรู้ตามความเป็นจริง เหตุผลที่เราต้องเฝ้าดูตัวเอง ผู้เขียนอธิบายว่าเรามักใช้ชีวิตไปตามอัตโนมัติ เหมือนกำลังหลับไหลตลอดเวลา เราพูด เราทำ เราคิด โดยไม่รู้ตัวว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น พูดแบบนั้น หรือทำแบบนั้น การเฝ้าดูตัวเอง จึงเป็นเหมือนการตื่นจากความฝัน เห็นว่าพฤติกรรมและอารมณ์ที่ผุดขึ้น ล้วนเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากอดีตและเงื่อนไขต่างๆ การสังเกตอย่างเป็นกลาง หัวใจสำคัญคือการสังเกตโดยไม่ตัดสิน ผู้เขียนย้ำว่าเราไม่ควรเฝ้าดูตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลง แต่เพื่อเห็นสิ่งที่เป็นอยู่ การตัดสินว่า ดีและไม่ดี เป็นเพียงการสร้างชั้นของความคิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งทำให้เราห่างออกไปจากการเห็นความจริง การสังเกตอย่างเป็นกลางหมายถึง เมื่อโกรธก็รับรู้ว่าโกรธ เมื่ออิจฉาก็รับรู้ว่าอิจฉา ไม่ต้องปกปิด ไม่ต้องบอกว่าฉันควรหรือไม่ควรรู้สึกแบบนี้ แต่แค่เฝ้ามองให้ชัด ความจริงใจที่จะยอมรับว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ คือก้าวแรกของการตื่นรู้ การเฝ้าดูร่างกาย ผู้เขียนแนะนำให้เริ่มจากการสังเกตร่างกาย เพราะร่างกายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ มากกว่าความคิด ลองเฝ้ามองการหายใจ การเคลื่อนไหว เราจะพบว่าหลายสิ่งเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เราไม่จำเป็นต้องบังคับให้หัวใจเต้น หรือให้เลือดไหล แต่ร่างกายทำงานของมันเอง การเฝ้าดูร่างกาย ช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน และเห็นความมหัศจรรย์ของการมีชีวิต ขณะเดียวกัน ยังทำให้เราตระหนักว่า เราไม่ได้เป็นเจ้าของร่างกายนี้ทั้งหมด แต่เป็นผู้เฝ้ามองการทำงานของมัน การเฝ้าดูความคิด เมื่อเราหันมาสังเกตความคิด เราจะพบว่าความคิดเกิดขึ้นเอง เหมือนเมฆที่ลอยมา เราไม่ได้เป็นผู้เลือกให้มันเกิด แต่เรามักไปยึดติดว่า นี่คือความคิดของฉัน และปล่อยให้มันลากเราไปไกล ผู้เขียนเสนอว่าให้เราฝึกเฝ้าดูความคิด เหมือนคนนั่งริมถนนดูรถแล่นผ่าน ไม่จำเป็นต้องกระโดดขึ้นไปนั่งบนรถทุกคัน แต่ถ้าเราแค่เฝ้าดู มันก็จะผ่านมาแล้วก็ไป ความสงบจะเกิดขึ้น เมื่อเราเลิกยึดว่าต้องตามทุกความคิด การเฝ้าดูอารมณ์ อารมณ์เป็นอีกสิ่งที่ทรงพลังมาก เรามักถูกอารมณ์พัดพาไปโดยไม่รู้ตัว ผู้เขียนสอนว่าให้เราเฝ้าดูอารมณ์ เหมือนเฝ้าดูคลื่นในทะเล คลื่นอาจสูงหรือต่ำ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรมันก็ไม่จีรัง เมื่อเราโกรธ เราสามารถบอกกับตัวเองว่า นี่คือความโกรธที่กำลังเกิดขึ้น และเฝ้าดูความรู้สึกในร่างกาย เมื่อเฝ้าดูอย่างเป็นกลาง เราจะเห็นว่าความโกรธไม่ใช่เราทั้งหมด มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราว ที่เกิดขึ้นและจะหายไป การฝึกสมาธิผ่านการเฝ้าดู การเฝ้าดูตัวเองคือสมาธิรูปแบบหนึ่ง สมาธิที่ไม่ใช่การบังคับให้นั่งนิ่ง หรือตัดความคิด แต่คือการอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไร การเฝ้าดูเช่นนี้ทำให้เราค่อยๆเห็นว่า เราคือผู้เฝ้ามอง ไม่ใช่สิ่งที่ถูกเฝ้ามอง การปลดปล่อยจากอัตโนมัติ เหตุผลที่มนุษย์ทุกข์ เพราะเราดำเนินชีวิตตามอัตโนมัติ เราตอบสนองโดยไม่รู้ตัว เช่นถูกชมก็ยิ้ม ถูกตำหนิก็โกรธ ถูกกระตุ้นก็อยากได้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย แต่เมื่อเราเฝ้าดูตัวเอง เราจะเริ่มเห็นช่องว่างระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนอง การเฝ้าดูในชีวิตประจำวัน ผู้เขียนชี้ว่าการเฝ้าดูไม่ควรจำกัดอยู่เพียงเวลานั่งสมาธิ แต่ควรฝึกในชีวิตประจำวัน เช่นขณะกิน ให้เฝ้าดูรสชาติและการเคี้ยว ขณะเดินให้เฝ้าดูการก้าวเท้า การฝึกเช่นนี้ จะทำให้ทุกกิจกรรมกลายเป็นการภาวนา และทำให้เราตื่นรู้อยู่เสมอ ความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง การเฝ้าดูตัวเองต้องอาศัยความซื่อสัตย์อย่างแท้จริง ผู้เขียนย้ำว่า เรามักหลอกตัวเองว่าเราเป็นคนดี แต่การเฝ้าดูอย่างจริงใจ หมายถึงการยอมรับสิ่งที่ไม่อยากเห็นในตัวเองด้วย หากเรากล้ายอมรับเงามืดเหล่านี้ โดยไม่ตัดสินหรือปฏิเสธ เราจะค่อยๆรวมตัวตนที่แตกแยก ให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียว และนี่คือการเยียวยาจิตใจที่ลึกซึ้งที่สุด ผลลัพธ์ของการเฝ้าดูตัวเอง เมื่อเราฝึกเฝ้าดูตัวเองต่อเนื่อง เราจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลง ความสงบภายในจะเพิ่มขึ้น เราจะไม่หวั่นไหวง่าย ไม่ถูกความคิดและอารมณ์ครอบงำเหมือนก่อน เหนือสิ่งอื่นใด เราจะเริ่มเห็นความจริงว่า ตัวตนที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนแปลง แต่คือผู้เฝ้ามองที่นิ่งเงียบและสว่างอยู่เสมอ บทสรุป หนังสือเรียนรู้การเฝ้าดูตัวเอง คือคำเชิญให้เราตื่นขึ้นจากการใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ การเฝ้าดูโดยไม่ตัดสิน ไม่เพียงทำให้เราเข้าใจตัวเอง แต่ยังทำให้เรามีเสรีภาพที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติและสงบ การฝึกเช่นนี้อาจไม่ง่าย แต่เป็นหนทางที่ทำให้เราพบความจริงแท้ในตัวเอง